ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมา ใส่ขอบกระชังนะครับ ผืนนี้ผืนที่ผมได้เคยทำคลิปลงไว้นะครับ ต่อเชือกแล้วก็เปลี่ยนสีเชือกนะครับ กระชังผืนนี้ครับผมถักเสร็จแล้วนะครับความยาวความยาว1.20 เมตร ผมยกแขนมานี่ สุดท้ายนี้ก็17เซนครึ่งนะครับ17เซนครึ่งก็จะอยู่ประมาณ35นะครับความกว้าง35แล้วก็ ทำขอบมาครับความกว้าง เช็คดูขอบเราก่อนครับ36 36ครับ36เราก็ต้องมาเข้าขอบที่18เซน18เซน ตานี้นะ ข้อตานี้ ที่เราใส่ขอบ กระชังทีๆก็จะ ยากนิดนึงครับ 1.4 หรือว่าเซนครึ่งนะครับ ตะข่ายเขาจะ เล็กนะครับที่ เราจะสอดตาข่ายยากครับ เดี๋ยวครับ ผมขอเข้า แย่ตาไว้สัก ตาก่อนครับเดี๋ยวลืม18เซน อุ้ย อ้าวเหี้ยไม่ได้18เซน19เซน ต้องตาด้านบนนี่8เซนตานี้ ถ้าตะข่ายเราไม่ยาวมากแล้วก็เอาอีกมือล้วงเข้าไปข้างในนะเพื่อจะ ขยายตาข่ายเรานะ ขยายตาข่ายเราเราก็จะได้สอดได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ไล่ตามข้อตานี้นะไปนะครับ ไล่ตามข้อตานี้ไปเลยนะครับ ต้องบิด ปลาย เหล็กไม่เอานะครับเพราะว่า ช่วงที่เราพับเนี่ยตะข่ายมันจะกว้างกว่า เหล็กจะกว้างกว่าตะข่ายเห็นไหมครับ เราสอดตาไม่ได้ครับเราต้อง บิดปลายแล้วก็ ค่อยๆ อ้าวไม่ใช่แล้วพี่น้อง มันเฉียงขึ้นนะเนี่ย17 เซนอยู่นี่ ตะข่ายตา แขนตาสุดท้าย แขนตาสุดท้าย17 เซน18 เซน ใต้แขนนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆ สอด ตะข่ายมาอย่างนี้ นะครับ เราต้องบิด ขอบกระชังเอาด้วยครับพี่น้อง ตะข่ายเราถี่ตะข่ายเราห่างก็ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆร้อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราก็ค่อยๆไล่ตะข่ายไป ก็ค่อยๆร้อยไปเรื่อยครับ ตะไคร่ทีเราก็จะร้อยช้านิดนึงนะครับ เหล็กนี้4 มิลนะครับพี่น้อง เหล็ก4 มิลครับก็จะใหญ่กว่า ตะข่ายของเรานะครับ พี่น้องจะใช้3 มิลก็ได้นะครับ ถ้า ตะข่าย 1.4 1.5 เซน1 เซนพวกนี้ครับเล็กๆลงไปนะครับใช้3 มิล2 มิลก็ได้ครับ มันจะมีไอ้ลวดทีบาร์ที่เขายึดฝ้าก็ได้3 มิล มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ตะข่ายเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้4 มิลคือจะเอาขอบใหญ่หน่อยก็นี่ครับต้องค่อยตะแคงเอาอย่างนี้ครับ ต้องใจเย็นนิดนึงครับ เราจะดูว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ นะครับ เรายังสอดตาอยู่ใต้แขอยู่นะครับแสดงว่าเราสอดมาตรงแล้วนะครับ แขของเรามัน17 เซนครึ่งนะครับ35แต่ห่วงเรา36เราต้องมาสอดมา18 เซน เชือกที่เรายึด แขวนก้นกระชังให้ใช้ยาวนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะ ขอบตรงนี้มันจะหมุนไม่ได้ครับ น่าจะตึงพอดีครับพี่น้อง ช่างของเราครับ ดูจากปลายเหล็กเนี่ย ดูจากปลายเหล็กนี่ก็น่าจะตึงพอดีครับกระชังของเรา จะตึงนิดหน่อยด้วยครับพี่น้องนะ จะตึงเกินหรือเปล่า นี่ครับ เราจะเก็บลวดตรงนี้ไม่ได้ครับถ้ามันตึงเกินใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะพับเหล็กไม่ได้ครับ ผมว่าต้องขยับอีก มาอีกนิดหนึ่ง มาสุดเชือกนี้น่าจะพอดีครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องแก้ใหม่ครับ นี่ครับ พี่น้อง เมื่อสักครู่สงสัยผมจะวัดไม่ดีครับ โอเค18 เซน ขอเลื่อนมา19 เซนก็แล้วกันครับ19 เซนน่าจะได้นะ9 เซนตานี้นะ19 เซนตานี้ ตอนนี้นะครับ19 เซน ก็ร้อยมาเหมือนเดิมนะครับ เราเผื่อไปได้จะได้ อย่าเผื่อเยอะถ้าเผื่อเยอะก็ก้นกระชังเราก็หย่อน ถ้าเราเอาพอดีก็จะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ ขอบกระชังเราไม่ได้ วัดมาเป๊ะ 100% ครับ มันก็จะจบไม่ได้ครับมันจะเก็บพับเก็บขอบไม่ได้ ตึงเกินไป ถามว่ามันร้อยตาได้หมดไหมหมดครับแต่ว่า เหล็กในช่วงขอบเนี่ยมันจะ ยื่นเลยมา เหล็กมันจะเลยมาอย่างเงี้ยมันจะพับ กันไม่ได้เหล็กมันต้องมาพอดีถึงเราถึงจะพับได้ แล้วก็พลิกแพลงหาวิธี ดัดแปลง ใช้เอา ครับเดี๋ยวผมขอร้อยนี้แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ครับ19 เซนครับเราก็จะได้ตึงพอดีครับ ดูจาก แขที่เรายกมาครับ ก็จะ ขยายออกมาสวยงามครับ ลากแคตรงนี้ครับ17 เซนครึ่งนะครับ เราลองเข้า18แล้วก็เข้าขอบนี้ไม่ได้ครับต้องมาขยับเข้าที่19ครับแสดงว่าขอบเนี้ย36 เซนนิดๆเลยนะครับ กว้าง เราก็จะได้ก้นกระชังตึงพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ท่อหดเก็บท่อหดใส่ครับ ท่อหดใส่ครับ ต้องขอบตานี้ พี่น้องไม่ต้องสอดทุกตาก็ได้ครับเว้นไว้2 ตาก็ได้ เพื่อเราจะได้พับ เหล็กนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่ท่อหดได้ ยังไงมันก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วครับ ใส่ท่อหดเข้าไปก่อน จากนั้นก็พับ ก็ต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะครับ ดัดช่วงโค้งๆนี่ ต้องใช้แรงเยอะพอสมควรครับ ก็ เราต้องทำที่ดัด ที่เป็นตะปูเอานะครับถ้าจะเป็นผู้หญิง ที่จะทำ เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะ ในการพับเหล็กตรงนี้มา4 มิลหนาเหมือนกันครับ เก็บแล้วก็ไฟแช็กลนก็ได้ครับ ดูตะข่ายให้ดีนะอย่าให้โดนตะข่ายนะ แล้วต้องเอานิ้วกันเปลวไฟความร้อนไว้นะ พอแล้วครับ เราก็ได้แล้วครับห่วงแรก เราก็จะได้ก้นกระชังตึงพอดีเลยครับ เป๊ะนะครับ แขที่เราขยายออกไปก็จะมีสัดส่วนที่เท่ากันนะครับถ้าเราขยายแขไปตรงนะครับ ถามว่าถ้าเราจะหลงบ้างลืมบ้างมันจะเป็นอะไรไหมมันไม่เป็นอะไรนะครับถ้าพี่น้องจะทำสวิงหรือกระชังนะครับแต่ถ้าไปสานแหไม่ได้ครับ เพราะถ้าหลงลืม การเอาแขนะครับ เวลาที่เราถักแหครับ เวลาเราไปหว่านไปทอดแหนะมันจะไม่บานครับ ถ้าแขมันหลุดหายไปครับเนื้อตะข่ายมันจะดึงกันเองนะ แต่ถ้าไปทำกระชังเงี้ย หลงลืมบ้างอะไรบ้างก็พอได้ครับแต่ที่ ผมพยายามแนะนำให้พี่น้องทำให้มันครบๆก็คือเพื่อจะได้ เกิดความเคยชินนะครับจะได้ไปถักแหถักอะไรแล้วเราก็จะได้ทำถูกต้องเป๊ะๆ จากนั้นก็ ผมจะเอาแค่สุดสีขาวนี่นะครับ ประมาณ18เซน นี่นะครับ18เซน ห่วงต่อไปนะครับ โอ้ร้อนนะครับพี่น้อง ร้อนอบอ้าวมากเลย36ขอเช็คดูขอบแป๊บนึงนะครับ จากนั้นก็เอาห่วง สอดลอด ตาข่ายนี้มานะ แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปเหมือนเดิม ถ้าตะข่ายห่างเราก็ไม่จำเป็นต้องล้วงครับพี่น้อง สุด สีขาวนี่ครับ เหมือนเดิมครับเราก็สอด บิดเหมือนเดิมอย่างนี้ครับ ค่อยๆไล่ไปอย่างนี้ ครับ ก็ร้อยสลับขึ้นลงขึ้นลงนี้ครับบิด ขอบกระชังเอาครับ ให้ปลายเหล็กมันสอดเข้าตาข่ายได้ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับใจเย็นครับ แต่ไม่ค่อยมาดูครับ เนี่ยครับพี่น้องห่วงที่สอง ก็ ถือว่า ไม่เอ็นเยอะนะครับ กำลังพอดีสวยเลยนะ นิดหน่อย ห่วงที่สามเราก็จะใส่18 เซนเหมือนกันครับ ก็เก็บ พับเก็บแล้วก็ใส่ท่อหดใส่ท่อหดแล้วก็พับเก็บเรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับพี่น้องครับ ครับแล้วก็มาใส่ห่วงที่สามต่อไป เราก็ค่อยๆร้อยไปอย่างเงี้ยครับร้อย ตะข่ายไป เรื่อยๆครับ ระยะห่างก็เท่ากันนะครับ18 เซนเหมือนกัน ตะข่ายทีถ้าเรา ช่วงห่างยาวเกินไปมันจะคอดตรงกลางมันจะดูไม่ค่อยสวยครับ กระชัง ตะข่ายห่างเนี่ย20-25 เซนก็ได้หมดครับ เนื่องจากว่าตะข่ายมันใหญ่แล้วมันให้ตัวได้นะครับเรา ทำห่วงห่างได้ครับ ตะข่ายมันให้ตัวได้มันก็จะไม่ดึงไม่หด ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ4ห่วงครับ ความกว้าง36 เซนนะครับ ห่วงปากนี่ผมก็ เอา36เลยนะครับ สายรูด ปากนิดหนึ่งครับ พอดีเลยนะครับ เอา เสมอพอดีปากกระชังเลยครับ เราทำเชือก ผูกแขวนไว้อะไรไว้ก็ ตรงนี้พอดี เราจะพลิกกลับไปก็ยังพอได้อยู่นิดนึงครับ เราจะทำเหมือนงาแล้วก็เอาเชือกนี้ไปมัด ห่วงที่สองห่วงที่สามไว้ก็ได้ครับ ก้นกระชังของเราก็จะได้ตึงพอดีนะครับ ก้นกระชังของเราก็จะสวย ตึงพอดี จากนั้นเราก็ตัด เชือก นี่ออก แล้วก็ ผูกมัดไว้ธรรมดานี่ครับพี่น้อง มัดตายตัวไปเลยครับ ครับ ตรงนี้พี่น้องจะตัดออกก็ได้หรือจะไม่ตัดก็แล้วแต่ครับ ตามใจ จะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับ ได้ครับ กระชังของเราครับ สวยงามครับ นี่ครับ นี่คือกระชังใบที่ ผมทำคลิปต่อเชือก หรือว่าเปลี่ยนสีเชือกให้ FC ดูนะครับ เราทำออกมาแล้วรูปทรงก็สวยประมาณนี้นะครับ ให้มาดูครับเสร็จเรียบร้อยครับ กระชังใบที่ ผมก็ ทำคลิป ก็ เปลี่ยนสีเชือกหรือว่าต่อ เชือกให้ FC ดูนะครับ กระชังก็ตึงสวยงามพอดีนะครับ สีสันสดใสนะครับ เราก็ได้ครับตะข่าย เซนครึ่งหรือ 1.4 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับรูปทรงกำลังสวยงามนะครับความกว้าง36เซนครับ4ห่วงครับ แค่นี้เราก็มีกระชังไปใส่ปลาเล่นกับเขาแล้วครับ ลองหาทำกันดูครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่ขอมาว่า ให้ทำคลิปเปลี่ยนสีเชือกกับต่อเชือกให้ดูนะครับ ก็ใบนี้นะครับ ใบนี้นะที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ดู ตอนที่ถักเสร็จจบนะครับ ใส่ขอบ ก็ นะครับ เราก็จะได้กระชัง สวยงามนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นออกขาวชมพู สีสัน สวยงามครับ ปากกระชังเหลืองนิดนึงครับ ส่วนพื้นก้นนี่ผมเจตนาให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะ เวลาเรามองเรามันจะ เห็นพื้นก้นกระชังครับ จะดูสวยนะครับ ถ้าเราเอาสีขาวใส่มันจะมองไม่เห็นพื้นนะครับก้นกระชัง มันก็จะดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวชมพูนะครับ ก็ แต่ละสีนี่ก็ยังที่ผมทำอยู่ในคลิปเปลี่ยนสีนะครับ ก็20เซนนะครับ สีน้ำเงินก่อมานี่20เซนนะครับ สีขาวก่อมานี่อีก20เซนนะครับ แต่ช่วงสีชมพูเนี่ยผมจะเอา40เลยนะครับ อันนี้ครับ40เซนเลยครับ แล้วผมก็จะไปเก็บสีขาวอีก20แล้วก็ไปต่อ สีเหลืองอีก ไม่ถึง20หรอกครับพี่น้องสัก10 17 18เซนประมาณนี้แหละครับ เชือกมันหมดก่อนผมก็เลยพอแค่นั้นเลยครับ ครับ ลองไปหัดทำกันดูครับพี่น้องสำหรับ FC นะครับ ใหม่หรือเก่านะครับ ที่ใครอยากจะลองหัดถักสานทำกระชัง ไว้ใช้ดูอยู่นะไว้ใช้เองนะครับ ลองฝึกหัดทำกันดูครับ ติดขัดตรงไหนก็ พี่น้องก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปให้พี่น้องได้ชมใหม่นะครับ ส่วนขอบนี้เราจะทำเอาเชือกผูก ก็ทำ เป็นที่คล้อง ตามกิ่งไม้ตาม ชายฟุ้งชายฝั่งก็ได้นะครับ ถ้าเรา จะใช้ ตรง ปากตรงสายลวดตรงนั้นทำเป็นงามันนะครับ เราก็ใช้เชือกผูก โยงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ครับ เราจะเชือกผูกโยงแขวนตามชายฝั่งแบบนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็นเหมือนงามันครับ ก็ แกะเชือกนี้ออกไปก็หย่อนปลาลงได้เลยนะครับ เราก็แขวนไปครับ เชือกสายลวดตรงปากนี่เราก็เอามาผูกกับ ร้อย ลงมาผูกกับเหล็ก ขอบที่สองนี่ไว้ก็ได้ครับ เพื่อ รูดเปิดเข้าเปิดออก ครับลองหัดทำกันดูครับพี่น้องครับสำหรับ FC ที่ จะลองหัดถักสานนะครับ FC ใหม่ที่จะลองหัดถักสานครับ ก็ลองฝึกทำกันดูครับ ครับสุดท้ายนี้ผมเอหลานยายลานสายล่าและพาทำก็ ขอจบ คลิป นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับกระชังที่ ถักสานเปลี่ยนสี เชือก ให้ FC ได้ชมกันนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยน ต่อเชือกนะครับ ที่เคยทำคลิปให้ FC ได้ชมครับ FC ท่านไหนมีปัญหา ติดขัดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิป ให้ชมครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดต กระชังผืนที่เคยทำคลิปต่อ เปลี่ยนสีเชือกแล้วก็ต่อเชือกให้ FC ได้ชมว่า เสร็จแล้วมันสวยแค่ไหนนะครับ ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมเอหลานยายลานสายล่าและพาดำก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ